มะเขือเทศก็สุกแล้ว บ่ทันได้เก็บเลย เก็บบ่ทัน กินบ่ทัน <laughs> เก็บบ่ทัน กินบ่ทันเลยจ้า ดูเด้อ น่ะ ก็สิได้เก็บไว้คือเก่านั่นล่ะเนาะ เก็บบ่ทัน กินบ่ทันจนว่าเน่าไปละ ก็ใส่ในนั้นกลับคืน มันก็สิไอ้นี่ดอกพี่น้องจ๋า แล้วมันก็สิงอกใหม่เนาะค่ะ นี่ล่ะ มีได้เก็บกินมันก็ดีไปเด้เนาะ ดีบ่จ้า ดีอยู่เด้เนาะ บ่ทันหมดเด้นะ อีกสี่ห้าลูกอยู่หั่นน่ะ เดี๋ยวไปเก็บก่อนเด้อ คนไหนบ่มีตำส้มมาเอา กินบ่ทันค่ะ บ่ได้แกล้งว่าเด้นี่น่ะ นี่ นี่ สิพาไปเบิ่งค่ะ <laughs> อยู่หม่องนี้อีก จมป่าอยู่หม่องนี้อีกเนี่ย เห็นบ่ เพีย มาเด้อจ้า มะเขือเทศ แตกแล้วบัดนี้ เก็บบ่ทัน กินบ่ทัน